คุณพร้อมที่จะเสียดาวไปกับคอนเทนต์นี้แล้วหรือยัง และนี่คือมอทอสสายเวทครับ ตามหน้าปกคลิปเลยนะครับ จริงๆคอนเทนต์นี้ผมจะทำตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วเออแต่ว่า YouTube มันดันโดนแบนก่อนนะครับเออผมไปเห็นแบบว่า จำได้ว่า ulti มอทอสมันเป็นเวทนะครับเออรู้แค่นี้เลยหรือเท่าที่จำได้ <laughs> มารอครับผมวันนี้ อืม อืม แต่เรื่องของ skill สองรู้สึกว่าจะเป็นกายภาพนะครับเออเท่าที่กดอ่านมานี่อะไรนี่ไงเพื่อนเรามาไงเพื่อนเรามาแล้วก็นี่ไงระเบิดอะไรคือเออ เดี๋ยวรองเท้าเราจะเล่นเป็นรองเท้า Flashy Boots แล้วกันนะครับ รองเท้าลูกคูดาวผมชอบ มอตอสใน patch นี้ที่ buff มาตั้งนานแล้วเออ skill หนึ่งมันสามารถกดแล้วมันนับระยะเวลา cooldown ได้เลยนะครับอย่างเงี้ยอ่ามันจะนับเจ็ด หก ห้า สี่ สามอะไรใช่ไหมพอ cooldown มันลดเยอะอย่างเช่น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรือว่าสี่สิบอะไรเงี้ยมันกดได้เบิ้ลสองครั้งเลยนะครับแต่ว่ากดดีๆนะเดี๋ยวต้องทิ้งระยะดีๆมันถึงจะเบิ้ลได้สองครั้งนะครับ แต่ช่างมันในเรื่องของ cooldown skill หนึ่งเรามาว่าในเรื่องของมอตอสเวกันดีกว่า <laughs> เอาไปใส่คอนเทนต์ขำๆแล้วกันรูด item ผมไม่ขึ้นให้นะครับ เอาละตอนนี้ตัวผมก็บางว่ะ นี่ไงเราเราโดดยำกระหม่อมไปก่อนเออยำกระหม่อมไปก่อน โดนแชร์ด้วยกันตีครับ
An enemy has been defeated.
นะแต่มันตัวบางแบบนี้นะครับเราจะไม่เล่นจังหวะแรกนะครับเพื่อนๆเราจะไม่สายแท้งเราเราจะไม่ใช่สายแท้งอีกต่อไป เพื่อนๆคิดว่าตัวเองคือสาย damage คือตัวล้วงเออเปลี่ยนเป็นสายเป็นตัวล้วง ปกติมอตอสมันจะโดนทำใช่โอ้เดี๋ยวมันโดนตีนู่นตีนี่ยืนนู่นนี่ครับเราจะไม่สายนั้นแล้วนะครับ เราจะเป็นมอตอสที่หมดความอดทน ในเรื่องของ damage นี้นี่ไง เอาไปก่อน รู้สึกว่าไม่เจ็บเลยครับโอ้โหไอริไม่เจ็บ <laughs> ไอริดูดเลือด ส่วนให้ด้วย ไปกันต่อครับ เราวิ่งเข้าไปแล้วเราแหวนเข้าไปในเลนบนเลยแล้วเพื่อนดักตรงพุ่มกลางมีโอ้โห skill check มาก่อนครับทูเรน โดดเข้าไปจำไม่รู้ว่าจะจะเข้าตัวไหนจนว่าตัวนี้ละกันที่มัน low สุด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 เดี่ยงกระเจียงแมว ไปขึ้นอีกหนึ่งที ต้องเสีย flicker เข้าไปครับตรงนี้ มูเกนเอาเพื่อนตายเลยว่ะ โดนเน่สีขาวเข้าไป โอ้โอ้ตรงนี้ผมเข้าไม่ได้เด้อ skill หมดแล้วเด้อ ข้อดีของ ข้อดีของมอทอสอีกอย่างที่ผมชอบเลยก็มันจะเป็น passive คล้ายๆกับสร้อยเขียวเลยครับก็คือเดินทั้งวัน เออเล่นเป็นสายแทงนี่เดินทั้งวันเลยไม่ต้องกลับบ้านเลย แต่ก็จะฮิวช้ากว่านิดหน่อย ดาซี่ครับเราเล็งดาซี่แล้วไม่มี flicker เอ้า โอ้ตายแล้ว โอ้โหตาเขจังหวะตาเข โอ้ดีนะเพื่อนแก้ให้
หายไปแล้ว super creep
โอ้โดดดาซี่ยังไงก็ตายครับ ดีนะเพื่อน ulti มาแก้ให้มันนั่นนะยา <laughs> ไล่ครับวิ่งเข้ามา
ถูกโจมตี
ตัวไอริมันผิวจริงครับน่าจะไล่ตามยากอยู่ ห้าวินาที มากับชิ้นแรกครับบูมสติ๊ก เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นสายเผาด้วยดีไหมหรือว่า ขึ้นสปุกกี้มาก่อนเลยแล้วกันนะครับเอาเจาะเวทไปหน่อย เนี่ยเบิ้ลให้เลยเบิ้มเบิ้มเบิ้มคือ บือบือคือเริ่ม
ป้อมเลนมังกรของเรา
ต่อไปก่อนต่อไปก่อน
โจมตี สัญญาณเน็ตปกติ
ตายนะครับเนี่ย พูดตรงเพื่อนตายนะครับเนี่ย หมดแล้วหมดแล้วเอลซูหมดเลยหมดแบบหมดอะหมดอะแบบหมดอะแบบ อืมฟีเกอร์เสียระเบิดครับ ระเบิดระเบิดแล้วผมกระโดด แม่ตีป้อมกันโอ้โหตีป้อมก็เบาเหลือเกิน เฮ้ย
An ally has been defeated.
ส่วนไหนด้วยจังหวะนี้ส่วนไหนด้วย อย่าปาดขอร้อง โอ้ย หายใจบ่ทั่วท้อง คุณเอาลิสมาคุณคิดว่าผมจะแทงให้อย่างนั้นเหรอไม่ครับ มันเป็นมอตอที่ สายโรคจิตหน่อย อย่างนั้นแหละไปกีโอ้ยไม่มีทางหนีไม่มีทางรอดในจังหวะนี้ ทามมิ่งนี่คุณต้องยืนอยู่นิ่งๆเลย
Your tower has been destroyed.
สี่ ห้าวินาทีกับสี่วินาทีครับอันติ ว่าตอนนี้มีปัญหาในเรื่องของการเคลียร์เลนนะครับ
โจมตีอบิสซัลดราก้อน
ถอยก่อน ลุกกุ้ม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  แช่เลย อาร์ต รอเพื่อนมา น่าจะได้อยู่ มาตอสกับเพื่อนเอ้ยไม่ใช่มาตอส อ่าปีศาจปีศาจชื่ออะไรไม่จำไม่ได้ละ มาหลอกมาหลอกเออ สิบห้าวิเพื่อน ผมคิดว่า late game ก็น่าจะไวอยู่นะ ulti ผมจำไม่ได้แล้ว เออ จะได้หม่งเรื่อยๆหม่งเรื่อยๆหม่งเรื่อยๆสามวิเพื่อน มันมี ulti น่าจะมี flick ด้วย ไปตรงนี้ไม่ได้ครับเพื่อนเข้ามาพอดีไปงั้นเราไปหาอีกหนึ่งทำครับต่อมาแล้วก็จะเป็นสายเผาต่อนะครับมีบูมสติ๊กมีอาโคตี้นะครับอันนี้ก็จะลองขึ้นมั่วไปเลยนะ รู้สึกว่าตรงกลางมันจะมีประเด็นแล้วเปิดเน็ตสีขาวมันนี้จำใบเดินเผา เผาด้วยอาตาลีพัดลมเบอร์หนึ่งไปก่อนครับตอนนี้เป็นพัดลมเบอร์หนึ่งมันจะไม่แรงเท่าไหร่ เผาเผาเผาเลยเฉียดเผาเผาอึ้งตายทีอย่ายิงขอร้องแล้วเดินเฉียดหินโอ้เสีย flicker ไม่รอดครับผมตอนนี้ นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่า ulti มันมีแบบสายสายเวทของมันนะครับ อ่าอยู่ไหนวะ นี่ครับ อ่าจบเข้าตรงนี้ skill หนึ่งเนี่ยผมก็เพิ่งเห็นว่า มันเป็น เวท max เอช พี ฝั่งข้ามด้วยนะครับส่วน ulti เนี่ยมันเป็นเวทนะครับเออ skill หนึ่งก็มีเวทนิดนึง ulti มันจะแรงกว่าเออ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นั่นก็อาจจะลองเป็นออกเป็น Apocalypse แม้ถ้ามันเป็น skill หนึ่งแล้วมี damage เวทด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์เลือด เอช พี max เอช พี เดี๋ยวมาลองกัน ตอนนี้บิวว่าเป็น Evil Secret นะครับเจาะสลับตัวเวทบางๆเลย เออมีบูมติ๊กมีอาคอดี้เผาเดินเผากับแล้วก็ skill สึกเอ้ย skill ช่วย skill สองนะครับเผาไปกับอาคอดี้ เดินเบลนเดินเบลนเลย แล้วก็ Evil Secret มาไว้ตีพวกตัวบางนะครับสำหรับเจาะเวทอันนี้ มึม โอ้โห จังหวะโลภได้ตัวเดียว <laughs> ไล่ครับวิ่ง วิ่งไล่ซัดวัดไล่ซิ่งใบมันมันมัทฉะพิโรใส่ว่ะ
An ally has been defeated.
ดีนะไม่มัมัทฉะลาเต้นี่อร่อยเลยอันนี้มัทฉะพิโรอันนี้ถอยก่อนถ้ามัทฉะลาเต้นี่สู้อยู่ แต่ถ้ามัทเฉลาต้านี่น่าจะเป็นมุกแล้วนะครับเฮ้ มัทเฉลาต้าเฮ้มัทฉะลาเต้เฮ้ถูกแล้ว มีอะไรก็เล่นเล่นไปก่อนอะยูทูบเบอร์เล่นห้าบาทสิบบาทก็เล่นไป
โจมตี Abyssal Dragon
มงโลกโอ้โหทำไมรู้สึกไม่ไม่เจ็บเลยวะ หรือว่าเราต้องออกแรงกว่านี้
Abyssal Dragon
กับตัวบางตอนนี้กับตัวบางตอนนี้เราจะพิวเป็นอโพคาลิปขึ้นมานะครับอารมณ์คล้ายๆกับออมนิอาร์มเลย skill แล้วก็กดตีหนึ่งทีมันจะแรงขึ้นนะครับไม่รู้ว่าจะแรงประมาณไหนนะ เพราะว่าเห็น skill เขาเขียนมา max เอช พี ฝั่งตรงข้ามนะครับ อยากรู้แค่นี้เลย ไปก็ต่อที่ นี่ครับ เห็นไหม กด skill สองปุ๊บมันจะมีเสียง เสียงมอไซค์อยู่นะครับ ดีไหม เออมันจะเป็น skill อ่า skin ที่มีมอไซค์อยู่นะครับล้อเล่น มอไซค์แถวบ้านผมเสียงโคตรดัง <laughs> อาจจะไม่ได้ยินกันแต่ผมได้ยินอยู่แต่ฟังยังได้ยินเลย เดินหาตังค์ดีกว่าครับ เดินอ้อมแบบนี้ อ้อมมาแบบนี้เคลียร์เลยเอ่อเคลียร์เคลียร์บอร์ดครับ บิวเฉยบิวเฉยบิวเหมือนจะมีอะไรแต่มันไม่มีอะ เคลียร์เลนให้ดูความลำบากครับว่าเราไม่ใช่แท้งนะเราเข้าไปปุ๊บเรา เสียเลือดค่อนข้างที่จะเป็นน้ำ อโพคาลิปมาแล้ว โอ้โหโดนเข้าให้แล้วชิ้นสุดท้ายครับ ดีสอแล้วใช่ไหมโอ้โหเดียเดม เออแต่ว่าออกอโพคาลิปมาเราก็จะไม่ได้ออกสมุดเขียวนะ แค่นั้นแหละแล้วเราวิ่งอย่างไวครับโอ้โห วิ่งไวมัน สู้บูไม่ได้โอ้โหคอมโบคอมจ่อยเรียบร้อยครับ ไอ้แรดนี่มันง้างหมัดแต่ไกลเลย พวกนายตีไปเลย พวกนายตีไปเลย ขอหาซีก่อนโหวิ่งแบบสบายอ่ะคือวิ่งทั้งวันอ่ะ ยิ่งกว่าพี่ตูนนี่นะวิ่งวิ่งทั้งวันนี่ กดแบบมันๆวิ่งกันทั้งวัน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
วิ่งเล่นวิ่งเล่นวิ่งเล่น เห็นนะมันใช้ได้สองทีนะครับเออถ้า cooldown ประมาณแบบสามสิบห้าแบบนี้แล้วมันใช้แบบสองทีแบบป๊กป๊กมันก็จะใบสองครั้งใช่ไหมค่อนข้างนานอยู่นะครับ โอ้ยชิบหายแล้วโดนช็อกแต่ว่า กูช็อกคืน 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 เรารีบหาตังขึ้นมงกุฎที่เป็นบิวไอเทมเวทนะครับเราจะได้ damage เวทแรงๆเลยสำหรับไอเทมชิ้นนี้ เดินอ้อมไหมโอ้โหน่าจะเดินมาทางนี้หน่อยว่ะไม่ตามสูตรเลย เออ damage เวทนิดนึง อย่าลืมว่าเราไม่ใช่แท้งนี่เราเล่นสายจังหวัดที่สอง จังหวัดสองจังหวัดสอง เฮ้ย เอาเรื่องครับมวย มีการสวนเนี่ยเมื่อกี้สามลุมหนึ่งนะครับมวยเราสวนได้ไปหนึ่ง โคตรโหดกระโดดเตะ ปลอมไปเลยอ้าวแล้วสิบห้านาทีพอดีครับไม่ได้ดูเวลาเลยเนี่ย เวลามันสิบห้าแล้ว คอร์ดไหมเพื่อน คอร์ดก็ได้เด้อ เอา ย่ำกระหม่อมย่ำกระหม่อมได้เหมือนกัน มันมันไปครับ skill หนึ่ง เคลียร์เคลียร์ dark ก่อนก็ได้นะเพื่อนเอ้ยไม่ใช่เคลียร์ creep ก่อนนะเพื่อนแล้วค่อยไปตี dark
Your team has destroyed a tower.
ไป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 ต่อ มาเลยครับผมสำหรับเทม item ชิ้นสุดท้าย ดี อาร์ เอ็ม ดูเหมือนจะแรงนะครับด้วย skill หนึ่งแต่ก็เฉยๆเออ ว่า ulti นี่แหละหากินได้ง่ายสุดแล้ว ตีเลยเพื่อนอันนี้เราเพิ่มความท้าทายเพื่อนโดยที่เราไม่ไปนี่ครับ <laughs> ท้าทายเกิน โอเค เคลียร์ทีนึงครับ เดี๋ยวจะดึงให้ไอรีหรือว่าโอ้น่าจะกลับกันมาเยอะแหละ อันนี้พวกนายตีได้เลย กลับกันมาเยอะแล้ว วิ่งอ้อม กดหนึ่งวิ่งโอ้โห เพลินๆครับดูว่าเล่นฟอร์มูล่าวันโกคาร์ทอยู่ เพลินๆครับ
ป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
แล้วกดหนึ่ง <laughs> เออต้องเยะ ปิดเลยครับผมโอ้ย ไม่ได้ว่ะมอตอสเอ้ยไม่ใช่ต้องมาชอบเรียกมอตอสวะมอตอสที่ตัวเรามาหลอกแรงมายืมมาค้ำหน้าเมื่อกี้เอานะ แต่นายต้องแทงหน่อยว่ะ โอ้ย โอ้ย อ๋อ กูโดนช็อกทีเดียวโดนลุมตายเลย เอากับเซ็กขึ้นบ้านขึ้นบ้านที เซ็กกันใหม่เมื่อกี้งงๆอยู่ว่าไปโดนช็อกแล้วก็เออ บอกได้ขึ้นบ้าน เดี๋ยวฉีกขวาฉีกขวา แล้ว ย่ำสวนย่ำสวนครับ สิบห้าวินาทีเท่านั้นเมื่อกี้ผมตาขวาผมได้เข้าไป ดูทาง ultimate ของเราสิบห้าวินาทีเท่านั้นก็ไม่นานนะ สิบห้านาทีกับมอตอสที่กระโดดได้กระโดดได้กระโดดได้เลยครับไม่นานเลย เออ double kill หรอจำ โอ้โหมันเข้าไปข้างใน ติงไง วนมาสู่สิ้น ก็ถามว่า แรงไหมนะครับประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้แรงแบบกระโชกโคกฮะขนาดนั้นตอนแรกก็คิดว่าเออออกของประมาณนี้จะแบบปุ้ม ระเบิดตายนะครับเออก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็จะมี X คง Execute ช่วยแล้วก็พลังแผงพลังจุ้ยพลังแฝงเผาจากอ่าเถาวัลย์ของเรานะครับผมก็เป็นคอนเทนต์ขำๆแล้วกันสำหรับมอตอสสายเวทนะครับถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม